หนูเลี้ยงอยู่บ้านครับ
เมื่อวานค่อยเอามา
บ่อยากเลย
10 กว่ามื้อ นี่ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ ประมาณนี้ก็สิ พริกแกงเฮาก็สิได้หอมนะคะเฮาสิเคี่ยวพริกแกงก่อน
พี่ศักดิ์กินเพื่อในเด้อครับพี่ศักดิ์ กินเพื่อบ่าวเล็กในเด้อครับ คืออยากสะอื้นเพิ่นว่าถ้ากลับบ้านก่อนอยู่บ้านมีแต่หนูเลี้ยงนะครับ ก็ สิมีอยู่ถ้าไปขุด <laughs> หน้านี้ต้องขุดแล้วก็กรอกน้ำนะครับจึงสิได้กิน
ใส่หมูลงไปเลยนะคะ ใส่หมูลงไปกันในกระทะเลย แล้วก็สิคั่วหมู ให้หมูสุกเราค่อยสิเติมน้ำกะทินะคะ อยากฝากก็ฝาก
มันจะเรียงมาทางนี้ เลยก่อน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
พี่นานะสวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
หามารุมมาแกงส้มสักวันพี่นานาวะ ผมไม่อยากปล่อยรถ
แม่นอยู่ค่ะสาวอึ้งอยากอยู่สาวอึ้งอยากอยู่พี่นานะ แกงผักอีหุ่ม แกงส้มผักอีหุ่ม แกงลาวก็ได้แกง แกงลาวก็ได้ไอ้แกงส้มก็ได้เนาะค่ะ อยู่บ้านบ่าวเล็กเด้อพี่นานะเดี๋ยวเมื่อจะสาวอึ้งสิรีวิวให้เบิ่งอุ้ย อยู่บ้านบ่าวเล็กนี่หน่วยเป็นย้อยเป็นย้อยเป็นย้อยอยู่ ดกคักผักอีหุ่ม
เมื่อวานนี้บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะบ่ได้ถ่ายคลิปเก็บ
แม่น
ดึงน้ำมันขึ้นจังหน่อยดิ เดี๋ยวมันตั้งขึ้นเอื้อมนิดนึง ตอนนี้มันอ่อนกว่าหมูมันเลยเอียงมาทางนี้ แกงส้มใส่ปลาคอ ปลาคอก็ <laughs> มันสิไปหาปลาคอมาแกงส้มอาทิตย์ก่อนนี่ก็เหี่ยว เวลาคนเห็นดึงมาทางหลังหลายๆ เตาตัวนี้มันคือเตาที่ เอากระทะ พยายามใส่พวกปรุงมันเบิดเขาเลย
เราก็สิค่อยหยอดน้ำกะทิหัวกะทิเรานะคะ เอาสิ
พี่อ้นอ้นสวัสดีครับ พี่คอแห้งอย่าลืมดื่มน้ำ ครับผมดื่มน้ำอยู่นะครับพี่อ้นอ้นเขามาแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากเคาะหน้าจอฝากเคาะใจให้บ่าวเล็กนะครับผม เคาะหน้าจอรัวๆนะครับจะเป็นการกดไลค์ให้เจ้าของช่องด้วยครับ ฝากเคาะหน้าจอรัวๆด้วยครับ จะเป็นการกดไลค์ให้เจ้าของช่องนะครับ บางเขาไปเคาะกันเลยต่อ อ่ะ ไปเบิ่งแล้วก็เคาะ
หักคอหักคอไอ้
แล้วก็สินั่งยิ้มแขวแหงอยู่
หักคอหักคอไอ้เค
เออพอจะเข้าค่อยออกมา หนูอยู่แถวหน้าบ้านมีแต่ปากแดงๆกินไม่ได้ หนูปากแดงบ่
คือสาวอึ้งนี่บอกคะหนูปากแดง พี่นานะ
จะไปแล้วครับ ครับผมพี่ศักดิ์ขอบคุณหลายๆครับ พี่ชายจะไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
กินเผื่อในเด้อครับ กินเผื่อด้วยผัดเผ็ดหนูนา คุณละสงกรานต์บ่เลยค่อยสิได้กิน ครับเป็น อันเมื่อหันนี่เมื่อก็ถ่ายคลิปเนาะถ่ายสองพัดสองมื้อก็ถ่ายสองมื้อ
กะ
บ่ได้เปิดไลฟ์สดให้เบิ่ง
ไล่อยู่ตอนผัดหนูนะ
บ่
ไล่อยู่จ้า
บ่แต่ว่าตอนฝากตอนยังบ่ได้อันนี้เนาะ
บ่ได้เฮ็ดเพราะว่าลุงเป็นคนเฮ็ดให้เพราะว่าบ่เล็กผัดแต่พี่ศักดิ์ ไอ้พี่สะใภ้สาวอึ้งหุงบ่าวเล็กผัดหุงข้าวสี่หม้อ ตอนผัดน่ะไล่อยู่แต่ว่าตอนสับบ่ได้ไล่ พ่อแล้วบ่พ่อกดแล้วบ่เมื่อยแล้ว ให้ลูกกดให้ลูกกดก็ได้